สำหรับลำดับแรกนะคะ จะเป็นการแถลงข้อมูลสถานการณ์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการที่ไม่พบผู้ติดเชื้อยืนยันรายใหม่ แต่ว่าชาวสมุทรปราการเราก็ยังคงต้องร่วมมือกันใส่หน้ากากอนามัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะคะ
เพื่อปลอดจากโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงแออัดเคร่งครัดไทยชนะหมอชนะนะครับ
มีอาการน้อยนะครับ มีเรื่องของปอดอักเสบอยู่เพียงเก้ารายนะครับ ก็ไม่เจอเชื้อนะครับเราเจอเชื้อที่ยี่สิบสี่รายนะครับซึ่งทั้งยี่สิบสี่รายก็ได้ซึ่ง ยอดรวมนะครับในเรื่องของการทำเชิงรุกเนี่ยในสามอำเภอผมยกตัวอย่างนะครับก็อย่างที่อำเภอเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีโรงพยาบาลคู่สัญญา ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยในเรื่องของข่าวที่น่าจะเป็นประเด็น ที่สนใจนะครับได้แก่เรื่องของทางเดินหายใจ เรื้อรังรุนแรงนะครับเรื่องของ
การค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยถึงจังหวัดสมุทรปราการจะมีผู้ป่วยยืนยันนะคะ ไม่พบผู้ป่วยยืนยัน
มีการติดเชื้อในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเราก็อยู่ที่ สองศูนย์สอง นะครับแล้วก็จำนวนผู้ป่วยที่
เชื้อหรือว่าการเป็นผู้ป่วยยืนยันนะคะของคนในวงการบันเทิงนะคะที่กำลังอยู่ในกระแสความสนใจค่ะ
นับยอดให้กับโรงพยาบาลนั้นนะครับความสำคัญในเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ที่ว่าคือจะคิดตามหัวตามจำนวนหัวของ ผู้ติดยืนยันต่อไปนะครับจะได้ไม่ขาดแคลนทรัพยากรในการที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยนั่นเองครับ
ค่ะมีผู้เรียนถามท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการเข้ามาค่ะ
ครับ คนหนึ่งอายุสามสิบกว่าไปเที่ยวที่วอร์มอัพที่เชียงใหม่ นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงห้ามกราคมแรมเขาไข่จัดงานวันเกิดทั้งคู่นะครับกลุ่มแรกไปสิบสองรายกลุ่มที่สองไปทำละครต้องปิดโรงถ่ายอันนี้คือจะเห็นได้ว่า จากคนคนเดียวนะ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ โดยภาพรวมนะครับคือท่านผบตรนะครับ ท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับ แล้วก็เน้นย้ำนะครับ
ขอบคุณค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่เพิ่มความมั่นใจให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการนะคะที่
ค่ะซึ่งทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายของพมก็คือเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุ
มีประสิทธิภาพมีความปลอดภัยและไม่คิดค่าใช้จ่ายกระทรวงสาธารณสุขได้จัดทำแผนการผลิตและจัดหาวัคซีนสำหรับคนไทยเพื่อการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ของประชาชนมีแนวทางดำเนินงานได้แก่การวิจัยพัฒนาและผลิตวัคซีนในประเทศการรับเทคโนโลยีการผลิตจากต่างประเทศและการวัคซีนในประเทศรัฐบาลให้การสนับสนุนการวิจัยที่ผลิตวัคซีนจากคณะแพทยศาสตร์
ชนะแล้วเราก็จะอยู่ร่วมกันนะครับกับสถานการณ์นี้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดสมุทรปราการไม่พบผู้ป่วยรายใหม่ แต่ขณะนี้จังหวัดสมุทรปราการยังคงใช้มาตรการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ฉบับที่สอง กำหนดให้ปิดสถานที่กิจการ บางประเภทเป็นการชั่วคราวนั้นคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรปราการจะประเมินสถานการณ์โรคและจะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดว่าเห็นควรให้ผ่อนปรนหรือไม่ประการใดหรือกำหนดให้มีมาตรการเสริมเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดเพิ่มเติมอย่างไรโดยจะออกเป็นประกาศจังหวัดสมุทรปราการต่อไปแต่อย่างไรก็ตามต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดกิจกรรมปาร์ตี้สังสรรค์กาดอย่าตกยังคงมาตรการใส่หน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้นระยะห่างล้างมือเช็คอินไทยชนะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ต่อไป